หลังจากที่เราเกลือไป2คนติดๆไม่ว่าจะเป็นของผมหรือเป็นของคนดู ก็มีมาให้ผมแก้มืออีกครั้งหนึ่งวันนี้ตำแก้มือ 150M มาท่านผู้ชมวันนี้ยังไงก็ไม่มีงอม ไม่มีคำว่างอมไม่มีคำว่าแผ่วเราไปกันแบบปัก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 เหมือนเดิมขอดูหน้าหน่อยสิไอตัวพวกสีเขียวๆเนี่ยไอตัวฮวงซุยทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวไอตัวฮวงซุยพวกนี้เนี่ยเข้าแน่ไอดีนี้แล้วก็ตัวเขียวๆแถวบนเนี่ยไอเสื้อชมพูนี่เอาไหม เสื้อชมพูเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเสื้อชมพูเดี๋ยวเจอกันไปเลยเอาแพ็คไหนก่อนดีเอาแพ็คนี้ก่อนแหละนะ1,000 2,000แล้วก็อีก 2,000 มี 20,000 FC point ลุยกันแบบยาวๆไปตัวแรก กดแบบไม่ต้องคิดอะไรสัก สามใบรู้เรื่อง3ใบรู้เรื่องพูดตรงใบแรกเนี่ยมาที่ FC ทองทองก่อน FC ทองทอง บอกเลยว่าทองขนาดนี้กดไปมันก็จะทองปั๊บ มา บอกเลยว่าทองขนาดนี้กดไปมันก็จะทอง ดูเด็ก ฮะ ดูเด็ก2ตัว มันมาดูเด็ก2ตัวขอเอาอย่างนี้นะถ้าสมมติว่ามันได้พวกแบบ9295มาผมไปแพ็คอื่นเลยนะ9295ผมไปแพ็คอื่นเลยนะ โอเคป่ะถ้า9295ผมจะไม่ย้ำไอ้พวก85 75 65อะไรพวกนี้แล้วนะไปที่อื่นเลย ไปที่อื่นเลยนะ ผมไม่ย้ำนะผมไปที่อื่นเลย ถ้าได้95มาคือจบเลย มา ตรงนี้ไม่ต้องคิดเยอะ1แสง2แสงยัง นี่2กดไปที่ต้นคริสต์มาสดีกว่า ต้นคริสต์มาสตรงนี้เป็นเกล็ดหิมะ เกล็ดหิมะต้นคริสต์มาส ไป โอ้ย มึงจะให้กูกดจนหมดให้ได้อ่ะ9295มาต้องมา เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว EA Sport FC Mobile เกมฟุตบอลบนมือถือที่ดีที่สุดนี่ อะไรโอ้ What? 2 ล้าน นี่ออกอะไรไปบ้างแล้วเนี่ยออกดูเด็ก ออกอันนี้ออก2 ล้านออกไป3 อัน โอ้ย โอ้โห แม่งให้เต็ม มันมาแบบเต็มเต็มเต็มทุกแพ็คแต่ นี่คือการบูชายันเอ็ดดี้ เอ็ดดี้คือเจ้าของ ID ผมบอกเลยว่าเปิดไอ้พวกนี้ออกมาก่อนแล้วถ้า95ออกมาตัวที่4จบ ทุกอย่างจบ ทุกอย่างจบเอ็ดดี้ สวิง อะไร โอ้ นี่มึงก็จะให้กูเหมาทุกแพ็คเลยเหรอวะ อะไรเนี่ยเมื่อกี้แพ็คอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ฮะตัวอะไร โอ้โห แต่ว่าเราจะร้อนไม่ได้เราต้องดื่มน้ำให้ใจเย็นก่อน เกมส้นตีนแบบนี้เนี่ย เอาตีนเนี่ยกด นี่เกมส้นตีนอย่างเงี้ยมาเชลาโน่มาแล้วเหมา ยังไงก็เหมาเนี่ยเหลือ3แพ็คบนนะตอนเนี้ย9295 8895 8595ใช่อ่ะ เท่ากับว่ามันจะมา95ทุกตัว3ตัวนี้ เชื่อผมไหมมันจะมา95ทุกตัว95ทุกตัวแน่นอน ถึงเวลาแล้วที่ผมจะทำให้ฝัน ของอาจารย์เขาเป็นจริง ไปที่ตัวแรกครับ กดแบบไม่ทันตั้งตัว ขอบคุณมาโก้ฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกกระจอกด้วยเฮ้ยเยอรมัน CDM คิมมิดไหมไบเยิร์นโอ้โห เอ็มเรชาน เสื้อชมพูจัดไปเดี๋ยวเอาเสื้อเหลืองไปก่อน โอ้โห โอ้โห เท่ากับว่าอันนี้85มาแล้วเหลือ2นะเหลือ88 95นะกับ92 95นี่แหละ ของจริง นี่แหละคือจุดที่เราจะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ผมอะ ของจริงขนาดไหนท่านผู้ชม ไป มีแต่ของจริง95 95ไป ทองมาเลยบราซิลมาเลย CF เปเล่เปเล่ เปเล่เปเล่95เอ็ดดี้เอ็ดดี้เปเล่95เอ็ดดี้ เอ็ดดี้ บอกแค่นี้เปเล่95เอ็ดดี้ แค่นั้น เปเล่95ผมบอกแล้วว่าวันนี้ต่ำๆต่ำๆ 150M วันนี้ผมแก้มือท่านผู้ชม แก้มือ โอ้ของจริง ดูราคา 70M แต่มันยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะมันมีอีกแพ็คหนึ่ง มันก็จะต้อง 95 เหมือนกัน มันก็จะต้อง 95 เหมือนกัน บอกเลยว่าไป นี่คือสิ่งที่เอ็ดดี้จะได้รับจากความที่ไว้เนื้อเชื่อใจพี่ ไป ทองอีกแล้ว ฝรั่งเศส CAM โอปีแลสแล้วเอ้ย ใครวะ ปีแลส90 ไม่แย่ ไม่แย่ 7M แย่ เฮียอ๋อแสดงว่าเมื่อกี้เนี้ยเป็นแพ็ค92ถึง95 เราได้ก่อนแล้วมาเปิด 88ถึง95 ได้ 90 เพราะฉะนั้นแพ็คต่อไป มันเป็นอะไรที่ เราไม่อยากจะพูดถึงว่า มันเป็นเรื่องที่ดี ผมได้สูตรมาใหม่แล้ว สูตรใหม่ของผมวันนี้เอ็ดดี้ ได้อย่างแน่นอน บอกได้เลยว่าต่ำเนี่ย 150M อย่างแน่นอน ตัวนี้ขอทองทองไปอีกหนึ่งตัว ทอง3ตัวติด ทอง3ตัวติดเอ็ดดี้ ไม่อยากจะพูดเยอะ นับถอยหลังไปด้วยกัน3 2 1 ไปครับ ทองอีกแล้ว3ตัวติด เยอรมัน CM บัลลักไหม แต่มันทองนะ มันทองนะ มันทองนะ แต่มันเป็นบัลลักตัวนี้ไง มึงไม่ไปบัลลักใหญ่อะ บัลลักใหญ่อะเฮีย บัลลักตัวใหญ่ไง ไม่เอา95มา มีอะไรบ้าง โอ้โห 10M นะบัลลัก 10M นะ เฮ้ยก็ไม่แย่ไม่แย่ โอ้โหไม่แย่เอาอันไหนอีกเอาอันนี้เหรอ 3,000 เหรอไม่ใช่เขาบอกให้กดอันนี้5อัน ได้จัดให้ เฮ้ยแต่ทองหมดเลยนะ ทองหมดเลยนะแสดงว่า ของผมใช้ได้นะสูตรผมใช้ได้นะทองหมดเลยนะ ทอง3ตัวติดนะอ่ะเดี๋ยวดูเลยทองอีกตัวหนึ่ง ติดกันเลย5ตัวทองหมดเลย ทองหมดเลยเขาดูนะ มา ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ ไป ทองอีกแล้วออกไม่ทองตกใจ LM โอ้ ไอเวนเห็นทองปุ๊บกูรู้เลยมึงแน่นอนอโยโซเปเรสอโยเซ่เปเรสเนี่ย โอ้โห600,000 600,000 600,000ไม่ทองไม่ว่า ไม่ทองไม่ว่า มึงออกอย่างนี้ให้กูอีกแต่มันเป็นการบูชายันยังไงล่ะ เหมือนแพ็กกัปตันจะได้น้ำได้เนื้อไม่เกี่ยวเลยเมื่อวานกัปตันผมอะได้แต่น้ำไม่มีเนื้อเลยวันนี้ผมแก้มือให้เขาไปแล้วไปเลข95ไปแล้วเพราะฉะนั้นนี่คือตัวต่อไปที่จะเป็นตัว90บวกครับท่านผู้ชมไป ทองอีกแล้ว โอ้โห คานูเอ็นวันโก้คานูนะ90บวกนะผมโคตรอยากเล่นเลยลองเอาไปเล่นดูนะเอ็ดดี้ 13M มาเชลาโน่อีกหนึ่งตัวนะ คุ้ม ทองจริงๆวันนี้ทองจริงๆเอ็นวันโก้คานูนะ สวยนะ ไม่ธรรมดานะ ตัวต่อไปก็ทองเหมือนเดิมเพราะว่าผมมีสูตรแล้ว ตัวนี้ยังไงก็ทองเหมือนเดิมเมื่อกี้อาจจะกดผิดสูตรไปหน่อย มา อุ้ย โอ้โห ธงพวกนี้นี่กูไม่อยากลุ้นเลยไปลุ้นข้างในเลยฮะ โอ้มาสองตัว ผิดสูตรไปหน่อยเอาใหม่ มา ทองเขียวไม่เอาดิเอาทองล้วนดิ เอาทองแท้ดิทองแท้ ไป โอ้ เอ้ยอังกฤษ CB ชีพหายเอเวอร์ตันโอ้โหออก3ตัวออกตัวกลาง3ตัวเลย โอ้โห แพ็คไทยแล้วเฮ้ย แพ็คไทยแล้วเฮ้ย โอ้ นี่แหละตัวความหวังของเรา ผมไม่อยากจะพูด เฮ้ยแต่ 100M นะแต่ 100M นะวันนี้เอ็ดดี้ถือว่าเยอะนะ 100M นะนี่100กว่าแล้วนะนี่100กว่าแล้วนะแต่มันยังเหลือประมาณสัก 40M ไปถึง150ชมพูวะมีแสงสีชมพูวะอันนี้ชมพูวะชมพู ชมพู เมสซี่ เออ โอ้ นี่แพ็คนี้เจ๊งเลยว่ะแพ็คนี้ไม่ดีเลยอ่ะ ได้คานูตัวเดียว โอ้โหไม่มีตัวเขียวเลย โอ้ สรุปก่อน แป๊บนึง ถ้าเรื่องตัวอย่างเดียวเนี่ยมีอะไรบ้าง มีเปเล่นะ76 80 90เอ้ย90อ่ะ101 100เดียวเอง100กว่าประมาณ100เศษ ถ้าขายขยะหมดก็110โดยประมาณ100 101เฮ้ยไม่แย่นะของผมโดนไป 30M มาเมื่อวานอ่ะ 15,000 ได้ไป 30M นะฮะเอาฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยใครอยากให้เปิดก็ทักทายกันมาได้นะครับขอบคุณด้วยสำหรับ ความมั่นใจ นะ